พี่ครับเราไปย้อนฟังคำสาบานของนะครับ ลุงพลตาชาญยายสมควรกันนะครับแต่ละคนแต่ละคน ใครเข้ามาฝากกดไลค์นะครับฝากกดแชร์ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจกันกับคลิปนี้สิครับนะก็เครดิตนะครับนะช่องสกิจข่าว3นะครับ เราย้อนไปดูคำสาบานกันครับว่า เรื่องราวคดีที่มันเกิดขึ้นคืออะไร และคำสาบานเป็นผลยังไงนะครับไปชมกันครับไป
เติมประโยคเข้าไปเนี่ยให้ครอบครัววิบัติให้หายไปเลยครับให้ตายก็หงไปก็ชมพู่เลยก็ได้ครับ
เขาจะพา
เอาแบบนั้นเลยก็ได้
อันนี้นะพอเป็นผู้เฮ็ดไม่แม่นโต เอาตามความพอ ไม่แม่นเอาความโต
ข้าพเจ้านายชัยพลวิภา
ขอสาบานต่อหน้าต่อหลวงปู่ลิ้น
ขอสาบานต่อหน้าหลวงปู่ลิ้น
ขอสาบานต่อหน้าหลวงปู่ลิ้น
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์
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 ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ที่อยู่ณวัดถ้ำภูผาแอก
ที่อยู่ณถ้ำภูผาแอก
อยู่ที่วัดถ้ำผาแอก
แห่งนี้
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 ว่า
ว่า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
มีส่วนรู้เห็น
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 หรือเกี่ยวข้อง
หรือเกี่ยวข้อง
กับการตาย
กับการตาย
กับการตายไปจน กับการหายตัวไปเอาไหม
กับการหายตัวไป
จนถึงแก่ความตาย
จนถึงแก่ความตาย
ของเด็กหญิงอรวรรณ
ของเด็กหญิงอรวรรณ
วงศรีชา
วงศรีชา
หรือน้องชมพู่
หรือน้องชมพู่
นั้น
นั้น
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
มีอันเป็นไป
มีอันเป็นไป
จนถึงแก่ความตาย
จนถึงแก่ความตาย
ภายใน3 วัน 7 วัน
ภายใน3 วัน 7 วัน
นายชัยพลวิภา ได้มากราบคารวะหลวงปู่ลิ้น ทีฆปัญโย ลูกขอมาสาบานต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านกกอกว่า ถ้าข้าพเจ้า มีส่วนรู้เห็น เป็นใจ ทำให้เด็กหญิงอรวรรณวงศรีชา ได้รับ การเสียชีวิตในครั้งนี้ ขอให้ครอบครัวของข้าพเจ้า เกิดการวิบัติ ขอให้ชิบหาย ขอให้ตายโหงตามน้องชมพู่ไปด้วยเถิด พระธาตุพนม พระธาตุคู่บ้านคู่เมืองแห่งนี้ ลูก ในฐานะ ลุงของชมพู่ ขอ อธิษฐานจิตในที่แห่งนี้ว่าตัวลุงเองเป็นผู้บริสุทธิ์ ซึ่งไม่ได้คิดที่จะกระทำกับหลานชมพู่ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นพยานในการมาครั้งนี้ของลูก ถ้าเกิดลูกเป็นคนที่ทำกับหลานชมพู่ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ จงทำลายชีวิตของลูกในเร็ววันด้วยเถิด
คำสาบานลุงมันจะเป็นผล ใช่ ทุกคน ดูเอา ถ้าใครมีส่วนร่วมในการทำให้จุดๆๆขึ้นสวรรค์ ก็ขอให้มันชิบหายวายวอด ตายตกไปตามกันเลย ใครจำคำสาบานลุงพลได้นะคะ ถ้าใครไม่ได้ทำ ถ้าใครไม่ทำนะคะทุกคน ขอให้ชีวิตนั้นมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ อันนี้ดูคร่าวๆแล้วกันนะ ว่าความแตกต่าง ความน่าจะเป็นเนี่ย มันเป็นยังไง ลุงพลถึงแม้จะทำงานหามรุ่งหามค่ำ เช้ายันมืด เช้ายันมืด แต่มีความเจริญรุ่งเรืองขึ้น จริงไหม ในสายตาของทุกๆคน จากแต่ก่อนฝาบ้านไม่มี ตอนนี้มีฝาบ้านนะ จากแต่ก่อนที่บ้านก็โดนขับไล่ไสส่ง เป็นไงทุกวันนี้ มีที่ มีโฉนด น.ส. 4 จ. ทั้งหมด 8 ไร่ ซื้อเพิ่มอีก 1 ไร่เป็น 9 ไร่ มีนาทำข้าวกิน อะไรอีก มีอาชีพใหม่ คืออาชีพยูทูบเบอร์
ไม่กลัวอะไร กูก็ยังอยู่ทุกวันนี้ เห็นไหม กูสาบานตั้งสามครั้งไอ้ชิบหาย ไอ้ตายโหงตายห่าเนี่ย มึงเห็นไหม กูสาบานเสร็จแล้วอ่ะ มึงเห็นไหม ครอบครัวกูเป็นยังไง มีแต่เจริญเจริญขึ้น ไม่เคยมีบริษัทก็มีบริษัทเป็นของตัวเอง ไม่เคยมีรถตู้ขับ ก็มีรถตู้ขับแล้วตอนนี้น่ะ ไม่เคยมีที่เป็นโฉนด กูก็มีแล้วทุกวันนี้น่ะ ครอบครัวกูชิบหาย ครอบครัวกูตายโหงตายห่าไหม กูวิบัติชิบหายไหม ตายโหงตายห่าไปกับน้องผลไม้ไหม มีไหม
ชื่อพลน ผมชื่อตาอ้ำ
ไปด่ากูสองคน ขอให้มันไม่ถูกหวย
แม่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองบ้านกกอกเนี่ยศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะครับ หลังจากครอบครัวนี้นะครับได้สาบานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ส่งผลมาให้เห็นถึงทุกวันนี้ เริ่มตั้งแต่เขาเริ่มสาบานกันนะครับ กินน้ำสาบานนะครับ ซึ่งลุงพลไม่ได้กินนะครับ แต่ทุกคนกล่าวคำสาบานนะครับ บางคนก็จะกล่าว ผิดบ้างถูกบ้างไม่ทันบ้างพูดไม่ชัดบ้างนะครับแต่ก็ได้ร่วมวงสาบานนะครับที่วัดหลวงปู่ลิ่นนะครับวัดผาแอกภูผาแอกนั่นเองนะครับเนาะคนที่สาบานนะครับอันดับแรกเขาก็ต้องเอ่ยนะครับว่าหากข้าพเจ้ารู้เห็นการเป็นตายของน้องชมพู่ขอให้ครอบครัวของข้าพเจ้าวิบัติชิบหายหากข้าพเจ้าไม่ได้กระทำขอให้ชีวิตของข้าพเจ้ามีความสุขเจริญรุ่งเรือง นะครับ จริงนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำให้เห็นแล้วนะครับท่านผู้ชมจำได้ไหมครับเมื่อต้น63นะครับ เดือนพฤษภาคมนะครับหลังจากน้องชมพู่ตายแล้วก็แม่น้องชมพู่ก็สงสัยลุงพลนะครับเนาะสงสัยคนกันเองนี่แหละในครอบครัวนะครับแล้วก็ไปเปล่งคำสาบานดื่มน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะแล้วนะครับ อันดับแรกเลยนะครับคนที่ได้นะครับคนที่มีอันจะกินนะครับท่านผู้ชมจากที่ไม่มีนะครับแม่น้องชมพู่นะครับเปิดรับบริจาคช่วงนั้นแม่น้องชมพู่ก็ได้ตังค์นะครับจากผู้สงสารนะครับอันดับแรกแม่น้องชมพู่ได้ก่อนใครเลยนะครับอันดับที่2นะครับ ลุงพลป้าแตนเห็นไหมต้นคลิปนะครับจากไม่มีบ้านนะครับไม่มีฝาบ้านนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับที่ก็จะโดนเขาไล่ไปนะครับตอนนี้มีที่มีโฉนดมีรถตู้นะครับชีวิตดีดีนะครับชีวิตดีขึ้นมาคือ สองหลังนี้มีแล้วนะครับอันดับที่3นะครับบักแตจากเมื่อก่อนนะครับ บักแตนะครับไม่มีรายได้เพราะบักแตเปิดสร้างรายได้จาก YouTube ไม่ได้นะครับ บักแตพอเกิดเรื่องราวคดีน้องชมพู่นะครับบักแตก็มีคนเข้าไปช่วยเปิดสร้างรายได้ บักแตได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะครับเป็นต้นเรื่องเป็นคนในครอบครัวนั้นที่เกิดเรื่องคดีน้องชมพู่นะครับหลังจากนั้นนะครับ ตาชาญก็เปิดช่อง YouTube ตาชาญก็มีรายได้นะครับมี FC มอบนู่นมอบนี่ให้นะครับ ส่วนนางตายนะครับนางตายจากคนปกติไม่มีใครรู้จักนางตายในบ้านกกอกมีคนรู้จักแล้วก็นางตายออกมาด่าแม่น้องชมพู่นะครับแล้วก็ตอนแรกก็มาอยู่ฝั่งแม่น้องชมพู่เอาไปมาออกมาจากแม่น้องชมพู่นะครับนางตายนะครับก็ได้นะครับได้แรงเชียร์แรงบันดาลใจแรงสนับสนุนนะครับจากท่านผู้ชมคือได้หมดเลยนะครับท่านผู้ชมคือพวกเขาสาบานว่าถ้าพวกเขาเนี่ยนะครับไม่ได้กระทำเนี่ยชีวิตพวกเขาเนี่ยนะครับจะดีขึ้นก็ดีจริงๆนะครับท่านผู้ชมนะครับเนาะหลังจากนั้นนะครับท่านผู้ชมนะครับมันก็เป็นกับตลปัดนะครับจากแม่น้องชมพู่ที่เคยได้ตังจากบริจาคการบริจาคได้ตังจากผู้สนับสนุนเสื้อผ้าการขายของนะครับแม่น้องชมพู่ก็มีอันเป็นไปนู่นนี่นั่นเรื่อยๆก็มีเรื่องราวอันนู้นอันนี้เข้ามาป่าไม้บ้างนะครับแล้วก็ ตอนนี้รู้สึกว่านะครับ มี คดีความคู่ความนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายก่ายกองครับรายที่ได้มาเขาก็จ่ายไปจ่ายไปจ่ายไปนะครับ ตอนนี้นะครับเริ่มจะมีรายจ่ายขึ้นมาอีกแล้วเดี๋ยวค่อยฟังกันนะครับเนาะมาดูฝั่งลุงพลกันบ้างนะครับหลังจากนะครับที่ได้มานะครับ คือตอนนี้นะครับเขาก็ต้องจ่ายไปเพราะว่า มีการเขาเรียกว่าเข้าไปจับกลุ่มครั้งนั้นจำได้ไหมครับลุงพลไปมอบตัวที่สตช.ลุงพลเริ่มมีรายจ่ายตั้งแต่ตอนนั้นท่านผู้ชมหลังจากเมื่อก่อนเนี่ยรับอย่างเดียวรับอย่างเดียวเริ่มมีรายจ่ายจ่ายมาเรื่อยๆจ่ายมาเรื่อยๆจนป่านนี้นะครับ ลุงพลครอบครัวของเขายังไม่หยุดจ่ายเลยนะครับเพราะว่านะครับมีอีกนัดหนึ่งศาลหนึ่งคือศาลฎีกาเนี่ยนะครับเขาจะต้องจ่ายแล้วก็จ่ายครั้งนี้นะครับสมมุติว่าลุงพลแพ้นะครับเผื่อใจไว้เจ็บบ้างนะครับอย่าเพิ่งเถียงนะครับ ลุงพลแพ้เนี่ยนะครับลุงพลก็จะมีการจ่ายเกิดขึ้นอีกก็คือนะครับแม่น้องชมพู่1 ล้านกว่าอนามัย1 ล้านกว่านะครับเนี่ยสมมุติว่า แพ้นะครับไม่ชนะเลยนะครับแต่สมมุติว่าชนะนะครับลุงพลก็จะหยุดการจ่ายแล้วก็จะไม่ได้จ่ายใครอีกนะครับแต่หลังจากนี้ไปเราก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์ อะไรจะเกิดขึ้นมานะครับเนาะแต่ฝั่งแม่น้องชมพู่นะครับยังจ่ายไม่หยุดนะครับยังจ่ายไม่หยุดเลยนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้นะครับ มีเหตุการณ์ชุลมุนกันนะครับที่สภ.กกตูมใช่ไหมท่านผู้ชมจำได้ไหมครับ เขาไปถ่ายคลิปนะครับแล้วก็ ตำรวจบอกให้วางกล้องวางกล้องนะครับหลายคนคงเห็นนะครับแชร์กันสนั่นหวั่นไหวในโลกโซเชียลนะครับเนาะแล้วคราวนี้นะครับแม่น้องชมพู่นะครับไปถึงขนาดนั้นนะ แม่น้องชมพู่ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาใครไม่รู้จะแจ้งยังไงจะเอาข้อหาอะไรดีนะครับ จะเอาบุกรุกนะครับ บุกรุกได้หรือเปล่าตอนนี้นางก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่าบุกรุกได้หรือเปล่านะครับเพราะว่า นางก็ไปปรึกษาหารือกับผู้รู้กฎหมายอยู่นะครับเนาะแล้วนะครับ คนที่ไปถ่ายคลิปนะฮะท่านผู้ชมนะครับไปถ่ายคลิปนางก็ส่งเรื่องราวส่งคลิปส่งภาพไปให้ทนายนะครับให้ทนายความดูนะครับว่าเอาได้ไหมถ้าเอาได้ ให้ดำเนินการเลยมีคนสนับสนุนเพียบแล้วก็แม่น้องชมพู่พร้อมนะครับท่านผู้ชมโอ้โห ผมจะบอกให้เลยนะครับถ้าผมนะครับ เป็นทนายความเนี่ย ผมจะไปเปิดสำนักงานนะครับอยู่ใกล้ๆแถวบ้านกกอกนะครับอยู่ใกล้ๆสภ.กกตูมนะครับหรือว่าอยู่ใกล้ๆศาลมุกดาหารนะครับเพราะว่างานเพียบเลยนะครับท่านผู้ชมงานจะมาเรื่อยๆนะครับนี้บอกตรงนะครับว่า ถ้าทนายความนะครับเห็นคลิปนี้เนี่ยนะครับ คุณไปเปิดสำนักงานได้เลยนะครับอยู่รอบๆแถวนั้นแหละเพราะว่าอะไรนะครับคนที่เขาจะจ้างเนี่ยเขาก็จะจ้างคนที่ในพื้นที่นั่นแหละเขาก็ฟ้องกันอยู่ตรงนั้นแหละนะครับซึ่งบ้านกกอกสภ.กกตูมศาลจังหวัดมุกดาหาร เป็นบ้านนอกจริงๆนะครับ แต่เขามีเรื่องราวคดีหมิ่นประมาทกันเยอะซึ่งบ้านผมนะครับท่านผู้ชมบ้านนอกเหมือนกันนะครับ ไม่มีนะครับน้อยมากนะครับแทบจะไม่มีเลยก็แล้วกันนะครับอาจจะมี ตัวผมมั้งที่ไปฟ้องไปร้องไปแจ้งความนะครับเกี่ยวกับการหมิ่นประมาทนอกนั้นก็จะมีการลักเล็กขโมยน้อยปล้นจี้นะครับ เสพยงเสพยา นะครับ หมิ่นประมาทกันไม่ก็มีนะครับส่วนมากก็จะด่ากันไป ด่าไปด่ากลับตอบโต้กันไปก็จบไม่มีใครเอาเรื่องเอาราวกันนะครับเนาะแต่ที่บ้านกกอกนะครับ โอ้โหตอนนี้นะครับ ยังร้อนอยู่ท่านผู้ชมแล้วก็จะร้อนต่อไปนะครับซึ่งแม่น้องชมพู่นะครับพูดเมื่อวานว่าจะไปสถานีตำรวจแล้วก็จะไปอำเภอนะครับท่านผู้ชม ถ้านางนะครับถือกล้องไปในอำเภอเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่านางจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเนาะแต่นะครับ นางทำได้ นางทำได้จริงๆเพราะนางไม่กลัวใครท่านผู้ชมนะครับเนาะหลังจากโกรธเมื่อวานท่านผู้ชมนะครับเนาะทีมงานภาคสนามของผมนะครับส่งคลิปตัดคลิปมาสั้นๆนางยังยิ้มแป้นอยู่ สรุปว่านางโกรธคนนี้ประมาณสัก ไม่ถึง24ชั่วโมงนะนางก็หายโกรธท่านผู้ชมแล้วก็มาเก็บข้อมูลนะครับเพื่อจะดำเนินการฟ้องร้องนะครับเรียกค่าเสียหายหรือว่า ทวงคืนความยุติธรรมให้กับตัวเองซึ่งนางบอกว่านางอยู่กับลูกนะครับ2คนนะครับอันตรายมันเหมือนมันล้อมรอบคือ คนอื่นทำได้นะครับแต่นางทำไม่ได้ซึ่งนางบอกนะครับว่าไอ้แผงโซลาร์เซลล์ที่เป็นตาเนี่ยส่องป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บ ตามบ้านตามเมืองคนเนี่ยนะครับเขาเจาะกันเยอะแยะมากมายก่ายกองนะครับแต่นางเจาะไม่ได้พอนางเจาะปุ๊บนางก็จะมีเรื่องทันทีนะครับคือนางทำอะไรนางก็ผิดไปหมดนะครับผมจึงบอกว่านะครับบ้านนี้นะครับ สาบานกันแล้วเนี่ยนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะทำงานนะครับค่อยๆกระจายไปนะครับว่าใครจะโดนมากโดนน้อยนะครับแต่ว่านะครับโดนทุกคนเลยนะครับอันนี้บอกตรงว่าโดนทุกคนนะครับเนาะเสียเวลาทำมาหากินแล้วก็นะครับ คือมันไม่เป็นดีตามที่ อธิษฐานไว้สาบานไว้ท่านผู้ชมมันเป็นกลับมาหมดเลยนะครับคือกลับตาลปัตรหมดเลยนะครับไม่รู้ว่าสาบานอีท่าไหนนะครับเนาะเพราะว่า เที่ยวที่เห็นกันนะครับส่วนมากนะครับอันนี้ไม่ได้ว่าบ้านกกอกไม่ได้ว่าครอบครัวนี้นะครับเนาะส่วนมากนะครับคำสาบานได้หลายที่นะครับบางคนก็สาบานให้พ้นผิดเข้าใจไหมนะครับคือถ้าเราไม่สาบานไม่พูดตัวเราเนี่ยนะครับ จะเข้า จะโดนส้นตีนอะไรประมาณนี้ยกตัวอย่างนะครับว่าเมียจับได้นะครับว่าไปมีเมียน้อยนะครับ ผัวนี่รีบสาบานเลยสาบานถ้ากูมีเมียน้อยขอให้ฟ้าผ่าตายขอให้กูตาย3 วัน 7 วันพูดไปก่อนท่านผู้ชมเพราะว่า ถ้าไม่พูดเนี่ยซวยเลยนะครับไปรับสารภาพเนี่ยนะครับบอกตรงครับเจอมีดอิโต้นะครับหรือว่าเจอเนรเทศออกจากบ้านเมียก็เหมือนกันนะครับไปมีชู้เนี่ยนะครับ นะครับผัวจับได้โอ๊ยสาบานไม่เคยมีเลยไม่เคยมีเลยซึ่งผัวจับได้เนี่ยครับยกมือสาบานเลยนะครับผัวก็ให้อภัยนะครับเพราะว่าอะไรนะครับผัวก็คิดว่าเมียไม่ได้ทำถ้ามันทำมันจะสาบานให้ฟ้าผ่าตายเหรอนะครับท่านผู้ชมแล้วคนนี้นะครับคนที่สาบานนะครับบอกว่าให้ฟ้าผ่าตายเนี่ยเวลาฝนตกจะสังเกตนะครับมันไม่กล้าออกไปข้างนอกมันกลัวฟ้าผ่า อันนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวเป็นข่าวที่เกิดขึ้นสำหรับวันนี้นะครับหากท่านผู้ชมชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับเนาะเสียงอาจจะเบานะครับท่านผู้ชมนะครับเนาะเพราะว่า อันนี้เป็น เขาเรียกว่าอพาร์ตเมนต์นะครับท่านผู้ชมซึ่งรอบๆข้างนะครับก็มีผู้พักอาศัยอยู่นะครับเนาะแล้วก็เกรงอกเกรงใจเขานะครับเนาะเดี๋ยวถ้าผมกลับไปบ้านก่อนหรือว่าไปอยู่กลางแจ้งนะครับท่านผู้ชมใส่เต็มที่แน่นอนพบกันใหม่คลิปหน้าว่าผมจะไปสะกิดใครสวัสดีครับ